เหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหโอลิเวอร์คันอย่าเล่นตัวดิวะ กดคันอ่ะพี่ ออกง่ายว่ะขอกอดอกแบบ เฮ้ยต้องปิดตาว่ะ คนบอกผมทีว่าเป็นโอลิเวอร์คันใช่ไหม ทุกคนบอกผมทีว่ามันกระโดดเซฟใช่ไหมกระโดดเซฟใช่ไหม จวดเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเสียเวลานะครับผม จวดจวดมา เขาทำงานอยู่นี่นะ ร้อนนะ แป๊บหนึ่ง มา สูตร สปาร์ต้า อาราบายครับ กดมาที่แอร์แบร์ แล้วก็เบคเคนบอลเออร์ครับ3 วิไม่ต้องกดที่คานนะครับ สูตรกลับเมีย5 วิ <laughs> อะไรครับเนี่ย <coughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ มา เหงื่อแตกแล้ว ดีครับผมสวัสดีโอ้เนาะด้วยนะเอ้า เฮ้ยตามสูตรเลย ตามสูตรเลยครับทุกคน เหมือนในนี่เลยอะ โอ้โหแอร์แบร์ซ้ำ โอ้โห แอร์แบร์ซ้ำว่ะ สูตรเดียวกับไอ้นี่เลยอะ ใกล้จะ1,400แล้วครับพี่สู้ๆครับปิวครับ สูตรเดียวกับโรมาริโอเลยครับทุกคนดีคนดูด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาขอคนละ1ไลค์1แชร์ให้ผมด้วยนะครับ งงนะแต่ซ้ำอ่ะ ก่อนโควิดจะกินปอดขอเข้าไปกอดเธอได้ไหมเสี่ยวจัด <laughs> ขอได้ครบ700ทองพอ ขาดแค่โอลิเวอร์คานตัวเดียวครับสปาร์ต้า อาราบ้า แอร์แบร์ เบคเคนบาวเออร์แล้วกด3วิครับ1 2 3ใช่ครับวันนี้มาแป๊บเดียวครับผม อุ้ยค้างตกใจครับนึกว่ามาอุเรวานครับ เข้ากดออก2ทีครับแล้วกด3วิต่อ เปิดแบบไม่ต้องลุ้นนะไม่ต้องไปหวังนะครับผมมันได้ก็ได้ไง นี่แบบไม่ต้องกดอะไรครับ สุซานี่ครับ พี่ต้องได้แหละเออจริงโอลิเวอร์คานตัวเดียวนะที่อยากได้นะครับวันนี้ อยากได้โอลิเวอร์คานตัวเดียวครับ สูตรซาเน่ฮะ มาซาเน่กดยังไงอะ กดซาเน่แล้วออกเหรอ ร้อนนะเหงื่อแตก <laughs> เพิ่งกลับมาถึงห้องครับก็ stream เลยครับเดี๋ยว แป๊บเดียวนะวันนี้ มาโอลิเวอร์คานครับมาหน่อย ยังไม่มาครับ เฮ้ย มหาเทพ <laughs> มหาเทพจุเตะเผาทองครับผม สุดจริง คานออกง่ายครับโอ้ยังไม่ออกเลยเนี่ย มาครับคาน ขอบคุณปิวครับเอ้า มาแล้วต้องมาแล้วโอลิเวอร์คาน แอลแบร์แฮตทริกไอ้เวนเอ้ยไม่ใช่นี่มัน เบคเคนบาวเออร์ ซ้ำครับโอ้โหเบคเคนผมตัวที่3ที่4แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยออกง่ายนะ800ทองออก2ตัวแล้วอะ ดูดิ ดูเบคเคนบาวเออร์ผมซ้ำกี่ตัววะ เดี๋ยวดูตัว <laughs> ดูนักเตะซ้ำดิ ปูโย6เบคเคนบาวเออร์3 4แล้วว่ะเบคเคนบาวเออร์ผมมี4แล้วว่ะ มาเรื่อยๆครับผมสวัสดีทุกคนดู150คนด้วยนะครับ เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดอะไรก็กดนะครับผมอย่ากด dislike อย่างเดียวครับขอร้อง please ขอร้องครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยถ้ากด100นี้ออกคานนี่แบบ100ทองครบ1,000ทองครบอีกรอบหนึ่งเลยนะ สูตรเตี๋ยวครับ สูตรเตี๋ยวอย่าผวนเด้อ ออกง่ายเกินใช่ครับมันโหผมมีแล้วอะไอตัวที่จะอยากได้มันไม่ออกไงประเด็นอะ ตัวอยากได้มันออกยากครับ ผมติดตาม ผมกดติดตามแล้วครับ2ทีมันก็กดยกเลิกกันดิเอาเนี่ยไปกดซาเน่ซาเน่มาเลยครับมันถามว่ากดทำไม <laughs> ครับสูตรซาเน่สลับกันไป สูตรมั่วซั่วนะครับผม สวัสดีคนดู160คนด้วยนะครับเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับกดติดตาม ผมกดติดตาม2ครั้งแล้วทำไมมันไม่ขึ้นติดตามครับอุตส่าห์ใจดี มันก็เกินไป <laughs> มันก็กดยกเลิกอะสิ เถอะบ้าจริงๆแชร์ บ้าจริงๆเลยแชร์ กินน้ำเกลือดวงดีกินน้ำเกลือล้างไตเหรอ ที่แม่งมากับดวงสงสัยหล่อเกินจนพี่โคต้องยอม ไอเรามีเหตุผล <laughs> โอ้ยเรามีเหตุผล โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีไอสักด้วยว่ะ แต่ผมมีแล้วไงไอสักอ่ะ ขอเอาคานก่อนนะ คานต้องมาละ3 วิเรื่อยๆครับโอ้โหคนดู170 คนครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมดาวขึ้นจอป่ะพี่ ยังไม่ขึ้นเลยนะคุณ ตุ๊ตุ๋ยนะครับผมไม่ได้ปิดแชทดาวนะมันไม่ขึ้นอ่ะแสดงว่า บั๊กหรือเปล่า ใช้ลูกเปิดแบบพี่บองครับผมไม่มีลูกครับ <laughs> สูตรคำคม5 วิอีกแล้วคำคม5 วิอีกแล้ว คำคมหรือคำเสี่ยวเนี่ย พี่ตาชื่ออะไรครับผมชื่ออะไรวะ อาร์มผมชื่ออะไรอ่ะ <laughs> เราต้องเปลี่ยนครับต้องเลวานครับกดดันครับ ตุยขอบคุณครับ60 ดาวครับตุ๊ตุยครับขึ้นแล้วนะครับตุ๊ตุย ขอบคุณครับขอบคุณ60 ดาวจากตุ๊ตุยตะลุยอวกาศด้วยนะครับ กด5 วิกดดู5 วิทุกวันเลยพี่รักลุงตู้ไหมไม่รักครับ ผมเกลียดลุงตู้ ชื่อต้าพาราดอกอ๋อ ชื่อต้าพาราดอกนี่เอง เหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหเรียกว่าคันอย่าเล่นตัวดิวะ กดคันอ่ะพี่ ออกง่ายว่ะขอกอดอกแบบ เฮ้ยต้องปิดตาว่ะ ทุกคนบอกผมทีว่าเป็นโอลิเวอร์คานใช่ไหม ทุกคนบอกผมทีว่ามันกระโดดเซฟใช่ไหมกระโดดเซฟใช่ไหม โอลิเวอร์คานหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นโอลิเวอร์คานบอกผมทีนะ สวัสดีครับ stream อยู่เดี๋ยวแม่ สวัสดีครับผม แม่กินข้าวหรือยังนะครับ เฮ้ย ลืมกินข้าวนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม เธอเขา stream ก่อน ตึงเกิน มาสุดหล่อ ไงออกครบอะครับยังไม่ถึง 2,000 ทองอะ1,800 ออกครบหูมาง่ายเกิน สาวมาเหรอครับแฟนผมครับผมคุยกับแม่ครับผมเวอร์จัดพิต้า ดวงดีจัดอะคิดดูดิ คือแบบ แอคหน่อยครับแอคหน่อย ใครอยากให้ผมเปิดนะครับลอง inbox มานะครับผมจะเปิดให้ดูเนี่ยครับออกง่ายไป 1,800 ทองครับ ออกเท่าไหร่วะ ออก3ตัวเลยนะออก3ตัวไม่ซ้ำด้วยนะ 1,800 ทองอ่ะ จริง 1,800 ทองออก3ตัวไม่ซ้ำว่ะ โอ้ตั้งแต่แพ็คอันนี้เลยนะ บาซ่า ไอดีผมเองครับไอดีตัวเองครับ ตรงเป็นตุงครับ ดูดิ ออกไม่ซ้ำครับ3ตัว1,800ทองโอ้โหโคตรสุด เปิด stream มา200ทองก็ออกเลยอ่ะคืองงมากเลย โอ้โหเกิน แหมว่าต้องแอคอีกแล้ว <laughs> เติมไม่หน่อยครับเอาตังค์มาสิ อะไรครับเนี่ยในแพ็คนี้มีหมอปลาป่ะพี่ไม่รู้เหมือนกันนะ หมอปลามือปราบสังกะสี สัมภเวสีแห่เล่นเองแก้เองครับ เอ้ยพวกนี้ขายทิ้งดีกว่าวะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันพวกนักเตะบาเยิร์นอะ ขายไปเลย เดี๋ยวเล่นสักตาสองตาครับ ดูดิโอ้ ออกง่ายนะ มันออกง่ายหรือว่าผมมันหล่อเท่เกินไปครับ จานเอาไปเปิดให้หน่อยกี่มีกี่ทองครับลองส่งมาในแชทดูนะ ตรงเป็นตุงจริงเปล่าเปิดผมมึงดิอี